มาสวนพี่นุมาได้มะละกอได้ผลไม้ไปกินพี่นุมาบอกมาบ่อยๆหมด
แนะนำว่า หน้าหน้าปากซอยว่าบ้านสวนพี่นุมา
ขาดแต่เสาเรือน
เขียนแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
คนส่งของมาบ้านตานุมาบ้านสวนตานุมาส่งของมานี่เลย
โอเค โอเคโอเค
<laughs>
บ้านสวนตานุมา
บ้านสวนตนุมา
โอเคดี
โอเคไปออกเลยนำหน้านำหน้า
ไม่ได้ปักหมุด
ปักหมุดไปแล้วหลานปักหมุดไปแล้ว
ปักหมุด
โอเคครับผมไปแล้วพี่นุมาแม่ไปแล้วกาดหน้ามาใหม่
หายาให้หายาให้แม่
ครับผม ครับเช้าสิบเจ็ดกุมภาสองห้าหกเจ็ดครับผม พาชมสวนบ้านพี่นุมา อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม เส้นนี้อีกแล้วครับ เส้นเลียบทาง เลียบนา เพื่อความปลอดภัยลงเดินดีกว่า <laughs> ตอนมารู้สึกมันจะเบาแต่ขากลับทำไมมันหนัก <laughs> อีกแล้ว